คนสวยคนใจคนอยาก ที่กูรับปากว่าจะรับเป็นแฟนที่ไปรับพี่บันแฟนมันสุขและแสนละยามอยู่ไกลกู ครูครับครูครับ ครูครับครูครับก็ผมมารับครูไปดูหนังครูจ๋าสัญญาหรือยังครูจ๋า
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับหมอลำเพชรลำเพลินครับพี่น้อง มื้อนี้พบกับบรรยากาศการไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับผมเปิดตัวศิลปินใหม่คำล่าหรือว่าเป็ดน้อยนะครับผมพี่น้อง เดี๋ยวนี้ทีมงานคอนวอยกำลังติดตั้งเวทีกำลังติดตั้งไฟติดตั้งจอ แอล อี ดี นะครับพี่น้องมื้อนี้รับรองจวดแน่นอนนะครับผมโชว์หลายโชว์นะครับพี่น้องครับผมรับรองจุใจนะครับพี่น้อง พี่น้องบรรยากาศ
ได้ไหมคะ กินตีนได้ไหมคะ
โอ
กินตีน้ไหมนะปุ๊กกินตีนด้วยไหมคะ
คุณตาใส่ยาหมองของอีหยังเนาะ
ฮะ
ปวดแจ้งปวดขาดิช่วงเศร้าใส่ยาหมองของอีหยังเนาะคุณตาเนาะ
โอสถสภาพพอดูแลเออสุภาพโอสถ
โอ้ว่ะ
ว่าผิดให้
ว่าแม่นตาพังพร
บ่แม่นอันนี้เสลดพังงูตัว
เออ เสด็จพังงูมาดิแต่ว่ามันหอมอยู่ได้พี่
ไอ้ที่เมื่อลานี่ก็ได้
เออใส่ดีแม่นบ่
อะ
ใส่ดีแม่นบ่
คนยืมดู เลยเหมือดไว้
นั่น
ยังอีก
บ่เขาฮอดถุงไว้นี่กาว่าอยู่ใกล้ร่างเจ้าของอยู่ทางเสร่างนี่นี่
โอ้ยกูสิรักไปยังละ
มาหลักฐานเห็นเต็มสองตา
กูเห็นมันอยู่นี่กูใส่ไปทะละ
สิได้เขียนไว้อยู่ดอกบาดนี้
หันแพ้กันทั้งบ่เชียงทั้งรถรถมาหาสแตก
โอ้ยเก่าไว้ทั้งรถราคาเจ้าละใส่ได้ด้วยเดียว
เอาเอาแล้วเถอะ
ไม่ได้กินกับอีกมานานแล้ววันนี้
กินตีนด้วยไหมคะ
ว้าวมาเลยพระเอกเท่าไหร่เนาะ
ฮะ
ปาดพี่สาวโคราชป่ะนะ
เออก็แม่แดงก็แม่บัวผืน
ปาด
อันนี้ว่าท่านไหนหมดดินี่
โอ้
อันนี้คิดสาขาย่อย
จากอาย่อย
อันซุ่มหนึ่งเขาเจ้าใส่รถพ่วงมาอยู่ มาเลย
เออ
ก้อนหินที่
มาคุยมาคุยไงครับเจ้าเนาะ
ก้อนหิน มันก็ว่าไปชนะห้ามไม่ได้ล่ะเอ้ย
ไม่ตีนะแข้งนั่นเอาจังหวะนี้ที่ว่าพยาบาลกำลังไล่สดกับบัตรข้ามลาอยู่นั่นสุ่มสีเขียวนั่น
บ่
นี่พี่น้องทีมอีพอไปกับมาเตรียมถ้าอันนี้เรียบร้อยนะครับผมเป็ดน้อยก็มาแล้วศิลปินมาเยอะแล้วนะครับผมนู่นพี่น้องอันนั้นน้องอองฟองน้องน้ำตาลกลุ่มหนึ่งก็อยู่ทั้งบนแล้วพี่น้องกลุ่มศิลปินทั้งหนึ่งนะครับผมนี่นะครับพี่น้องบรรยากาศนะครับผมอ๋อนอนเนี่ยพี่น้องมือมันเอาเอาแต่ว่าฝนบ่ตกพี่น้องเอาแดดนี่ครับพี่น้องจะในมือแรงฝากพี่น้องซื้อบัตรเขากลุ่มเด้อพี่น้องครับผม นี่อีพอไลฟ์สดกับเป็ดน้อย เสียออก เจ้าไปใส่ก่อว่าว่างมือเช้าข่อยน้ำหาตัวเจ้าจังบ่พอ
มาใส่
น้ำหาความสำนักงาน
กูจะมาหาตัวอะไรเขาก็อยู่นี่แหละ
ว่าไปอีกละ
อีนี่แหละ
เอาถามบักอาเบิ่งอามื้อเช้าเขาน้ำหาอันเสียออกก็มื้อเช้านี่แหม่
แม่ไปเล่นฟ้ามาติ
เออ
น้ำหาใส่
บ่แม่นไปเล่นท่าพระมาติ
โอ้ย
ไปเล่นสาน้ำตาพามาบ่
หำน้ำแข็งอยู่สำนักงานก็มีอยู่คือได้ไปเอาอีก
โอ้หัวสิมีบ่มีเล่นสิว่า
สองสอบ
เออมันอุดหนุนไป
เขาเริ่มขึ้นพ่อ
เขาลืมคุณพ่อ
มามากินข้าว
เอาเลยครับจาน สิไปกินนั่นแนวกินฟรีแต่ได้ว่าสิไปขอตูดกินน้ำมันอาจารย์แอด เพิ่นหมานตัว ว่าสิไปว่าสิไปขออัน ตีบขอตับได้ว่าท่าน
ว่าใช่ละอยู่ใช่ละคน
อยู่บ้านทีบ่ล่ะอาจารย์กองเงินเบิดเดี๋ยวนี้ ครับพี่น้องบรรยากาศนะครับ พอไปก็มาแล้ว เอาสิไป เล่นอยู่บ้านผี ครับพี่น้องอันนี้เป็นบรรยากาศบ้านผีนะครับ เราก็กำลังจะไลฟ์สดนะครับพี่น้อง
เหรอ
เพราะบ้านพ่อยันันบ้านข่อยว่าอันเลอนี่
อ้าว
อีอีเจ้าของลุงข่อย ครับพี่น้องจะได้ก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อที่ได้ เป็นกำลังใจในการทำคลิป
ไอ้ไปห้ามหลอดมาใส่
นะครับพี่น้อง
นี่มันยิบหลอด